เปลี่ยนน้ำนะครับ ก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวัง ยอดที่มันงอกออกมาจากเงานะครับ มันจะหักได้นะครับ ออกให้มันได้มากที่สุดนะครับ นี่แหละสาเหตุหนึ่งของการที่น้ำมันเน่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมเกริกเอิกอากในช่องตามดูเกริกนะครับ ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวผม อยู่สวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่สวนอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ การเปลี่ยนน้ำบัวแดงนะครับ โดยใช้สายยางนะครับ แล้วก็มาฟังเทคนิคเกี่ยวกับการเปลี่ยน น้ำนะครับ จากการเพาะบัวแดงนะครับ ในถังกล่องถังพลาสติกนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปดูนะครับ นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ใส่น้ำหมดไป ดูดน้ำออกหมดไป2ถังแล้วครับ คือมันไม่หมดหรอกทุกคน อันนี้คือข้อเสียของถังที่มัน คือเราไม่มีรู จริงๆเราสามารถเจาะรูตรงข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถอดจุกออกเวลาที่เราจะเปลี่ยนน้ำ อันนี้ก็คือมันก็จะง่าย แล้วพวกคราบพวกโคลนต่างๆนะครับ ที่มันมีอยู่เนาะ มันก็จะไหลลงไปข้างล่างทำความสะอาดได้ง่าย แต่นี่คือผมใช้สายยางดูดออกเนาะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูช้าๆ ภาพมันอาจจะสั่นไปหรืออะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่น้ำนะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ โอ้โห น้ำไหล ทุกคน เห็นไหม เห็นไหม คือ อันเนี้ยผมมาใช้น้ำ โอ้ มันร้อน เดี๋ยวมันตาย มันลวก เดี๋ยว ได้แล้ว ทุกคนครับ อันนี้นี่คือผมใช้ ใส่น้ำที่ จากก๊อกน้ำเลยนะ เปิดใส่เลย อันนี้คือน้ำ ผมใช้น้ำประปานะครับ ผมไม่ได้พักเลยนะ ก็คือใส่เลย ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ มา โอ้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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หักก่อนจะเห็นไหม จะเห็นไหม เดี๋ยวขยับให้ใกล้ๆนะครับ อาจจะสั่นนิดนึง อย่าว่ากันเด้อ นี่ ผมเปิดใส่อย่างนี้เลยนะทุกคน เพียงแต่ว่าเราก็ใส่มันต่ำสุดเนาะ คือ เวลาเราใส่น้ำอ่ะทุกคน พยายามให้มัน เบาบางที่เบาที่สุด เพราะว่าป้องกันตัวเนี้ยนะครับ ต้องป้องกันยอดนะครับ มันหักนะครับ นะ ก็เปิดใส่ไปเรื่อยๆนะครับ การเติมน้ำ เราอยากได้ยาว อยากได้สั้นนะครับ ก็เอาเลยนะครับ ทุกคนมันจะมีคราบอยู่ ถ้ามองใกล้ๆนี่ เดี๋ยวให้มันน้ำมันสูงขึ้นก่อน มันจะมีคราบ มันจะเป็นคราบมันๆ เป็นคราบเกาะอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ขัน ตักออก อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ทุกคน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่น้ำไปเรื่อยๆครับ ปล่อยน้ำใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนาะ คราบพวกนี้นะครับ เวลาเรา นี่เราก็ตักออกได้เลย เนาะ แต่ต้องเบาๆนะครับ ระวัง จะมองเห็นไหมเนาะ มันจะมีคราบอยู่อะครับ เห็นไหม มันจะมีคราบอยู่ ก็ตักทิ้งไปเลย นะครับ ก็ตักออกให้มันได้มากที่สุดนะครับ นี่แหละสาเหตุหนึ่งของการที่น้ำมันเน่านะครับ หรือบัวแดงมันเน่านะครับ ไอ้เหง้ามันเน่านะครับ เหง้าบัวมันเน่า ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ นะครับ การเปลี่ยนน้ำก็เป็นส่วนสำคัญเด้อทุกคน ตักให้ได้มากที่สุด เบาๆ เดี๋ยวไม่อย่างนั้น ฟองพวกคราบพวกนี้มันก็จะแตกตัวออกนะครับ จริงๆตอนที่เราดูดออกเนี่ยคือเราก็ต้องตักคราบออกก่อน นะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกตักออกตอนไหนนะครับ หรือตักออกทั้งสองรอบก็ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันมากหรือมันน้อยเนาะ อันนี้คือที่ผมเล่าให้ฟังนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าผม ทำถูก ทั้งหมดนะ อาจจะผิดก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ หรืออะไรที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมอยากแบ่งปันว่าเนี่ยนะ สิ่งที่ผมทำมันเป็นแบบนี้ นะครับ ก็เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปลองทำดูนะครับ สำหรับมือใหม่ เนาะ ก็ลองไปทำดูนะครับ จริงๆมันทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับทุกคน ทำเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งได้เลยนะ แต่ต้องแบบเป็นคนที่มีเวลานิดนึง นะครับ ต้องอาศัยมีเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอะจริงคือผมมีงานประจำด้วยไง มัน ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็เพาะสำหรับเพาะกินแล้วกัน ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบผมเพาะเป็นแบบ10-20ถังเลยนะทุกคน อันนี้คือผมพอใจน้ำประมาณนี้แหละ ก็จะเอาแค่ประมาณนี้ครับ ผมพอใจประมาณนี้แหละ เนาะ แล้วก็มาใส่ถังต่อไปเลย ผมก็จะเปิดใส่แบบนี้แหละทุกคน เนี่ยครับ แบบนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ก็เปิดใส่เลย ไปเรื่อยๆ อันนี้คือผมใช้น้ำประปาเลยนะ ไม่ใช่ได้ใช้น้ำฝนน้ำอะไรนะ แต่จริงๆน้ำประปาต้องดูด้วยว่ามันมีคลอรีนไหม นะครับ แรกๆผมก็กังวลว่ามันมีคลอรีนไหม มันจะเกิดไหมนู่นนี่นั่น อันนี้คือ ถ้าแบบอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย คลอรีนมันจะเยอะเนาะ เราก็อาจจะพักน้ำสักวันสองวันอย่างเงี้ยแล้วค่อยตักใส่นะครับ แต่ผมนี่ไม่ได้สนใจเลยนะว่ามีคลอรีนหรือไม่มีคลอรีนผมก็ใส่เลย แรกๆก็พัก พอพักปุ๊บมันมี มันเกิดข้อสังเกตว่า ก็เลยทดลองว่า พักกับไม่พักมันจะต่างกันไหมสรุปของผมคือมันไม่พัก คือมันไม่ต่างกันไง ก็เลยเอาแบบนี้เลย นะ
เก็บแล้วบ่เนาะ
ยางเปลี่ยนน้ำ ต้องตักคราบลงไม่งั้นมันจะเน่า
อืม
เดี๋ยวยกถังนี้ให้ดูเนาะ ว่า มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเอากล้องมาตั้งฝั่งนี้เด้อ
ตุ้มจีตุ้มจี
มันจะเปรี้ยวไหมกินดู มันน่าจะเปรี้ยวแหละไอ้กล้วยนี้น่ะเปรี้ยวไหม
ไม่รู้ กล้วยสิเลย
ไม่รู้ มันใช่กล้วยน้ำว้าไหม
อืมใช่เลย
มีแกเฮาเจโอ้ยมันดี
เปรี้ยวสิ
มันเปรี้ยวสิ เดราโอ้กีทีเด กล้วยที่เขาไว้ตำหรือเปล่ากล้วยเนี่ย
อืม มีกล้วยที่ไปตั้มกัน คล้ายๆกล้วยบ้านประจำ
ไม่รู้
นั่นแหละแต่มันคล้ายกล้วย
ไม่รู้เขาเอามาจากไหน ทุกคน ทุกเนี่ยเวลาเราใส่น้ำพยายามถ้าแบบเป็นสายยางเงี้ยนะครับพยายามใส่ขอบๆอย่างเงี้ยครับ เนาะ พยายามใส่ขอบๆแล้วน้ำมันก็จะดันขึ้น ดันยอดบัวแดงขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะใส่ประมาณเนี้ย นะครับ ให้มันสูงขึ้นอีกนิดหน่อย ให้มันยาวอีกนิดหน่อย เราสามารถใส่น้ำให้เยอะเลยก็ได้นะครับ เนาะ ถ้าเราไม่กังวลเรื่องของค่าน้ำนะครับ เราสามารถใส่น้ำให้เยอะเลยเยอะเลยก็ได้นะครับ แต่ผมอะก็คือมันมีความ ผมมาใส่น้อย ใส่น้ำแบบ ใส่น้ำตื้นๆก่อนนะครับ เพราะว่า คือเวลาเราจะเปลี่ยนน้ำทีนึงอะ เอาง่ายคือผมงกไงประหยัดน้ำไง นะครับแต่ว่าเราต้องขยันเปิดดูแล้วก็ถ้ามันงอกมาปุ๊บก็คือ ต้องมีเวลาในการที่จะเปลี่ยนน้ำให้มันด้วยนะครับไม่งั้นเขาก็จะออกมาเป็นใบก่อนแล้วมันก็จะยากเวลาเก็บ นะครับคือเขาก็จะออกมาก่อนแล้วใบอาจจะเน่าก็ได้นะครับ การใส่ปริมาณน้ำก็สำคัญนะทุกคน มันดูเหมือนง่ายเนาะแต่มันไม่ง่ายนะจริงๆอ่ะ เนี่ย ผมก็จะใส่อีกประมาณนี้ ใส่มันอยู่เท่าๆกัน คือไม่ได้ต้องการที่แบบจะให้มันสูงมากอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเอาไว้กินเองไง ก็ประมาณนี้แหละ ผมจะใส่ประมาณนี้แหละครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูคลิปจบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการเพาะบัวแดงนะครับอ้อไม่ใช่สิ เกี่ยวในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำนะครับ การเพาะบัวแดงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ผมมีประสบการณ์มานะครับ ก็ขออนุญาตนะครับนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ทุกท่านนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับท่านใดนะครับ มีเทคนิคที่ดีกว่าหรือสิ่งที่ผมทำนะครับ อาจจะมีสิ่งที่ทำแล้ว ได้ผลดีกว่ายังไงก็ มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับผมเกริกเอิกอากในช่องตามดูเกริกนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย